4 เดือนเต็มในการเก็บข้อมูลคิด character และเนื้อเรื่องก็จะได้พิสูจน์กันในวันนำเสนอนี่แหละค่ะ น้องๆนักศึกษาจะต้องใช้เวลาไม่เกิน 30 นาทีเพื่อ present ให้คณะกรรมการซื้องานของตัวเองมงมาลงที่กลุ่มนี้ค่ะ นักศึกษาวิชาเขียนบทและกำกับภาพยนตร์ วิทยาลัยนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยรังสิตที่ชูตัวละครหญิงจากวรรณคดีก็คือนางวันทองนะคะ มาเล่าแบบร่วมสมัย เพราะว่าเมื่อเธอได้กลับมาจากความตายก็มีพลังวิเศษค่ะ เพื่อแก้แค้นความไม่เป็นธรรม ประเด็นเฟมินิสต์และการต่อสู้กับความไม่เท่าเทียมเป็นเรื่องที่ Gen Z สนใจนะคะ ผสมกับเรื่องราวผีๆแฟนตาซีก็เลยชนะใจกรรมการไปค่ะ ได้รับการคัดเลือกจากโครงการจับผีมาทำหนัง แล้วก็จะได้รับโอกาสในการนำผลงานไปต่อยอดเป็นหนังจริงๆ ภายใต้การดูแลของค่ายเนรมิตหนังฟิล์ม รวมถึง pitching หาทุนในต่างประเทศด้วยค่ะ นักศึกษาที่เข้าร่วมในโครงการนี้คัดเลือก 22 คนจาก 100 คน ก่อนแยกเป็น 2 กลุ่มให้ทำงานร่วมกัน เป็นอีกหนึ่งความท้าทายของนักศึกษาที่จะต้องปรับตัวและเรียนรู้ทักษะที่สมาชิกในทีมแต่ละคนมี เหมือนกับได้ทดลองทำงานแบบสนามจริง ก่อนจะต่อยอดไปสู่การเป็นคนทำหนังมืออาชีพค่ะ
จริงผีมีเสน่ห์มากนะครับ มันคือตัวแทนของการทวงคืน สิ่งเหล่านี้ไม่ได้เลวร้ายมาตั้งแต่แรก แต่เขาถูกกระทำจนเขากลายเป็นพลังงานบางอย่างเลยรู้สึกว่าผีเป็นความทรงพลังอย่างหนึ่งในการเล่าเรื่องที่จะบอกว่าฉันมี จุดมุ่งหมายของฉันที่พุ่งตรง ว่าฉันอยากจะได้อะไร แล้วฉันจะเอามันมาให้ได้ เนี่ยแหละครับเลยเป็นวัตถุดิบชั้นดีที่ผมรู้สึกว่า มันตอบโจทย์ความเป็นภาพยนตร์มากๆ
การที่จะ support คนรุ่นใหม่อยากผลักดันคนรุ่นใหม่ๆให้ได้ลองจำลองสถานการณ์จริงก่อนที่จะเข้าสู่วงการภาพยนตร์อย่างแท้จริงนะคะก็เราก็เห็นศักยภาพของน้องๆทุกคนเลยแล้วก็มีความรู้สึกว่าทุกคนมีความตั้งใจแล้วก็ใส่ใจแล้วก็พร้อมจะเรียนรู้แล้วก็เปิดโอกาสให้กับตัวของน้องๆเองด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่ามันเป็นความ success อย่างหนึ่งที่เราได้ต่อยอดแล้วก็ได้เปิดโอกาสเป็นพื้นที่หนึ่งที่ให้เด็กๆและคนรุ่นใหม่ๆมา sharing ไอเดียแล้วก็ทำให้มันเกิดผลงาน pitch deck ครั้งนี้ขึ้นมาใช่ค่ะ
หนังผีไทยเป็นแนวที่ได้รับความนิยมอย่างมากทั้งไทยและเทศ ยิ่งในอาเซียนนี่ยิ่งนิยมค่ะ เพราะว่าวัฒนธรรมและความเชื่อใกล้เคียงกัน ตลาดหนังผีเลยกว้างแล้วก็ขายได้มากขึ้น ซึ่งทางเนรมิตหนังฟิล์มเล็งเห็นจุดนี้นะคะ เลยเริ่ม Project แรกจับผีมาทำหนัง และในอนาคตค่ะ อาจมีแผนจับมือกับมหาวิทยาลัยอื่น ๆ อีก เพื่อสร้าง Project อื่น ๆ นอกจากหนังผี ได้ประโยชน์ 2 ต่อทั้งการได้คอนเทนต์สดใหม่จากนักศึกษา และให้โอกาสกับเยาวชนที่มีฝีมือที่จะสามารถพัฒนาเป็นบุคลากรสายหนังต่อไปค่ะ
ดุกดิก